เอ้ยเนี่ย ดูดิ ดูดิ ดูมันทำเชี่ย <laughs> เฮ้ย <laughs> เฮ้ยผมบินได้อะกิจกรรมวันคริสต์มาสโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะอัปเดตใหม่เขามีน้ำมันให้ด้วยเหรอ เย็ดเฮ้ยอันนี้ผมจะไม่พลาด ควับโอ้ <laughs> เอาได้ว่ะเออแต่ว่าจะเตี้ยนิดนึงนะครับโอ้โห โอ้ยรถเซนตาคลอส <laughs> โอ้ ทุกคน ผมเจอโป นี่ไอ้บ้านหลังเนี้ย
Oh shit.
เอ้ยน่ะ ดูดิ ดูดิดูมันทำเชี่ย <laughs> เอ้ยมันทำอะไรอ่ะเอ้ยแม่งโป เมื่อกี้น่ะมันบินขึ้นฟ้าเลยทุกคน ผมไม่ได้โม้นะจริงๆอันนี้มันเออดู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  ดูทุกคนเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไอ้เชี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันลอยขึ้นฟ้าไปเลยอ่ะเอ้ยหรือมันเทศกาลคริสต์มาสวะคือมันอาจจะเป็นแบบว่ากิมมิคหรือเปล่าเฮ้ยรถผมหายเลยว่ะเฮ้ยดูดิ โอ้ดูมันสร้างดิทุกคนมันอะไรวะเนี่ย โอ้ยถามจริงแล้วมันบินได้ไงวะโคตรเท่อะเฮ้ยบินโชว์หน่อยดิเฮ้ยทำได้ไงครับเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นไปบินหน่อย ไปเอ้า ไม่บินแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
Oh shit.
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยผมบินได้อะเฮ้ยโอ้ โอ้ เออโอ้โหอ๋อมันใช้ไอพ่นทุกคนโอ้อย่างนี้นี่เองผมรู้แล้วมันคือมันต้องใช้ไอพ่นนะครับโอ้อย่างนี้นี่เองโอ้ ผมรู้แล้วผมรู้แล้วมันต้องใช้มันจะมีไอไอพ่น booster นี่อ่ะมันมีเงินเยอะจังวะทุกคนเฮ้ยแล้วอันนี้คืออะไรวะอันนี้จะเข้ามาใหม่หรือเปล่าน่าตื่นตาตื่นใจจัดดูดิดูรถมันดิ โอ้โหโคตรเท่ทีแรกคิดว่าโปรนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่โปรนะเห็นโคตรเท่โคตรเจ๋งอ่ะนี่ร้านค้าอะไรครับเฮ้ยสเปซสายลุงว่ะทุกคนอ๋อนี่น่าจะอัปเดตมาใหม่นะทุกคนแต่ว่าผมเห็นนี่กิจกรรมวันคริสต์มาสโอ้ก็กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมวันคริสต์มาสแหละทุกคนนะเพียงแค่เราแบบเก็บต้นสนนะครับครบหนึ่งร้อยอัน แล้วก็น่าจะได้นี่เครื่องเจ็ตกวางเรนเดียร์เออ เครื่องยนต์คริสต์มาสนะครับนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะแรงเหมือนไอตัวเหนียวไก่หรือเปล่านี่ผมมีรถเหนียวไก่นะเดี๋ยวผมสร้างรถแป๊บนึงนะทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ารหัสสำรองเอ้ยรหัสหลักแล้วนะครับผมนี่อ่ะและนี่คือเครื่องไก่งวงอะไก่งวง <laughs> เดี๋ยวดูกันว่าเครื่องต้นคริสต์มาสเนี่ยมันจะแรงเหมือนเจ้าตัวไก่งวงหรือเปล่าครับอ่ะเดี๋ยวผมลองขับไก่งวงให้ดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง บูทไปว้าว โอ้ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยกล่องของโอ้ ทำไมมันแรงขนาดนี้วะอันนี้แค่ไก่งวงเครื่องเดียวนะครับเนี่ย
Oh shit.
โอ้โห นี่ขนาดเครื่องไก่งวงเครื่องเดียวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเบรกหน่อยนะครับเฮ้ยนี่ไงทุกคน อันนี้เป็นกล่องของขวัญนะครับน่าจะเป็นกล่องคริสต์มาสที่เราต้องเก็บเออเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเออใช่จริงด้วยครับทุกคนนี่ไงเราเก็บมาได้หนึ่งแล้วครับ อ๋อเราจะต้องเก็บเป็นกล่องของขวัญจากแซนต้านะครับอันที่จริงเราไม่ต้องทำแรงก็ได้ น้ำมันหมดครับผมเออ ผมจะต้อง ดี วาย นะเนี่ยเอ้ยนี่ไง น้ำมันไก่ตุรกีผมไม่สามารถใส่ได้นะฮะเดี๋ยวรู้สึกว่าอุปกรณ์ผมเยอะมากนะครับในรหัสนี้นะครับอ๋อผมจะเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะผมมีนี่นี่หว่า เออมันเป็นสูตรเว้ย นี่ ได้ไหม ได้อะน่าจะได้นะทุกคนมันได้ป่าวะ เออลองลอง เอ้ย เอาได้เว้ย <laughs> สูตรโกง เฮ้ยแต่ว่าเครื่องไก่ตุรกีแม่งโคตรแรงอ่ะ นี่เราไม่ต้องไม่ไม่เน้นแบบแรงนะครับเราเน้นแบบ ไปเรื่อยๆและเก็บของไปชิวๆนะครับฟับ อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะอัปเดตใหม่เขามีน้ำมันให้ด้วยเหรอ เย็ด
Oh shit.
เย้รู้แต่ว่าน้ำมันมันเพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะฮะไม่รู้ว่าเพิ่มมาทำไมนิดเดียวทำไมไม่ทีแรกผมคิดว่าจะแบบ เพิ่มสักครึ่งถังอะไรแบบเนี้ยเออแต่ก็ดีนะ อันนี้เหมือนเขาแบบพัฒนาเรื่อยๆนะครับแบบนี้เราน่าจะยังได้เล่นกันต่อไปเรื่อยๆ <laughs> หุยหุยหุยรู้สึกว่าจะโอ้โห เขา drop เยอะอยู่นะทุกคน ผมน่าจะต้องเล่นแป๊บเดียวอ่ะเออผมว่าน่าจะเต็มอ่ะ อุ้ย อุ้ยแต่ว่า โอ้ โอ้โห
Oh shit.
จุดเช็คถังน้ำมัน เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันไป drop อะไรข้างบนนั่นน่ะ แล้วผมจะเก็บยังไงวะเนี่ยจะรั่วนี่ไงนี่ไงนี่ไงกล่องนึงสวยแต่เราไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรามีถังน้ำมันนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมจะต้องทำรถให้มันดีๆกว่านี้ป่ะแบบมันไม่ค่อยมี balance เลยว่ะอุ้ยไปเรื่อยๆนะ ไปได้ไกลจัดอ่ะผมบอกเลยเพราะมีถังน้ำมันเยอะนะวู้ฮู้ ไอ้ตรงนี้ตรงตรงนี้ตรงนี้ผมจำได้ จะมีร่องเออรอดเว้ยน้ำมันผมจะหมดแล้วว่ะ
Oh shit.
เดี๋ยวซ้ายนั่นไง มีกล่องของขวัญตรงนี้ด้วยครับ จัดไปบึ้มๆเฮ้ย ฮันแน่เก็บหมดครับไม่สน อันนี้ไปเรื่อยๆครับโอ้โห แค่รอบเดียวนี่ผมก็น่าจะได้ประมาณสิบกว่าแล้วนะ โอ้โหผมได้สิบกว่าเลยอะ เออตกอะไรนิดๆหน่อยๆนี่แบบว่าสะบัดเลยนะ โอเคได้แล้วครับมาครับตรงนี้ตรงนี้เราต้องแบบเร่งๆหน่อย ได้ปะวะ เฮ้ยผมไม่ได้นี่ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนตรงนี้เราต้องนิ่งนะอ้าว วู้เฮ้ยเหี้ยกูตก โอ้ แม่งเอ้ยเกือบสวยแล้วเมื่อกี้ผมตกได้ไงอ่ะผมว่ารถหน้าผมน่ะสั้นเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวลองใส่ booster ด้วยเออ นี่อัจฉริยะนี่เดี๋ยวผมใส่อันนี้แค่นี้เข้าไปนะครับ นี่เพิ่มให้หน้าเรายาวนิดนึงเราจะได้เก็บของได้ดีนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ล้อเป็นล้อแหลมเออโคตรจ้าบรถอะไรเห็นไหมเราได้ต้นคริสต์มาสเท่าไหร่แล้วโอ้ เราได้มาสิบสองชิ้นแล้วไปแป๊บเดียวนะเนี่ยเออแป๊บเดียวเดี๋ยวผมจะได้เต็มแล้วเชื่อปะ เฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องจะเก็บก่อนพี่เหรอน้อง นี่รถใครแรงรถคนนั้นได้ก่อนนะน้องไอ้ ฟับอื้อหือ เสร็จถึงที่ฟับเฮ้ยนี่มันยังอยู่เหมือนเดิมเลยว่ะข้างบนน่ะเออเหมือนผมใส่ล้อนี้ปุ๊บแล้วมันจะวิ่งดีขึ้นนะครับนี่ เกาะติด มันเกาะติดดึบเออมีสะบัดนิดหน่อยแต่ก็ได้อยู่นะฮะถ้าเป็นล้อหนามนี่มันจะดีมากนะครับ นี่มันมันทำการแบบองศาเลี้ยวได้แบบหนึบๆอ่ะมันจะไม่เหมือนล้อธรรมดาถ้ามันล้อธรรมดามันจะส่ายนะมันจะสะบัดนะทุกคนเออนี่ความรู้ความรู้ฟับนี่โคตรเซียนน่ะน้องๆดูพี่ไว้นะ เออเอาไปลอกเลียนแบบได้นะเฮ้ยอันนี้ผมจะไม่พลาด ควับโอ้ โอเคตอนนี้เรายังไม่ได้ครึ่งเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอไปเก็บก่อนแล้วกันนะทุกคนเราไปเจอกันในตอนที่ผมได้สักประมาณห้าสิบแล้วกันนะปั๊บนะปั๊บ <laughs> ไป let's go let's go เฮ้ยตอนนี้ผมได้ห้าสิบแล้วว่ะทุกคนนี่เตลิดห้าสิบมาแล้วอะครับน้องๆ ถึงรถเราจะไม่แรงเหมือนคันนั้นแต่ว่าเราเน้นเก็บแต้มไงเออ ชิวๆอะแต่แต่ทำไมมันติดวะเนี่ยแย่ล้อ snowman ว่ะ <laughs> มันเป็นล้อแบบคล้ายๆกับแบบเอ้ยเกล็ดหิมะนะครับทุกคนนี่เห็นปะนี่นี่ drift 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 นี่ ยูเทิร์นยูเทิร์นก็เฟี้ยวอยู่แต่ถังน้ำมันตรงนั้นผมยังงงอยู่เลยมันเอาไว้ทำอะไรวะน่ะ เอาไว้บินเหรอนี่ครับพอเราเข้าเขต snowman แล้วเดี๋ยวเราลองติด boost ดู วู้เฮ้ยทำไมติด boost แล้วทำไมไม่ค่อยแรงวะทุกคน ความรู้สึกของผมแบบไม่ค่อยแรงเลยอะเออ จะกลับเป็นอะไรเนี่ยไปเราไปเก็บแต้มกันต่อดีกว่าทุกคนไป let's go let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเหลือแค่สิบชิ้นนะครับนี่โอ้โห ตอนนี้เราได้เก้าสิบชิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกสิบชิ้นนะครับแล้วเราจะได้เครื่องกันแล้วนะทุกคนไป let's go let's go โอ้โหตื่นเต้นว่ะแต่นี่คือเมื่อกี้ผมซื้อนี้มาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะถาสาธิตให้ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะดูดูดู เฮ้ยหลุม โดดโอ้ เย้ ผมรู้แล้วไอ้หมอนั้นทำไมมันบินได้ มันซื้อที่กระโดดนี่เองทุกคน โคตรเท่อะโคตรเท่ แล้วแบบบินได้แบบโคตรสูงอะทุกคน ผม ก็งงอยู่นะครับ
Oh shit.
คิดว่าโปรทีแรกอะเออ เห็นมันบินแบบสูงขนาดนั้นนะฮะ แต่ที่ไหนได้มันมีไอตัวไอตัวกระโดดเว้ย เอาเรื่องเลยว่ะ เย้ ตอนนี้เหลืออีกหกครับผม อีกแค่หกชิ้นเราก็จะได้ใหม่แล้ว เราจะได้ของใหม่แล้วเว้ย เออ ผมว่ามันน่าจะต้องแรงแน่นอนเลย เก็บ เฮ้ย เหลืออีกห้าชิ้น นี่เก็บน้ำมันอีกนิดนึงครับ นี่ข้างหน้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับทุกคน อ่า เก็บเลย เก็บเลย ปั๊บ เออ เหลืออีกสี่ชิ้นครับ
Oh shit.
ตาเอ๋ตัวเอง เหลืออีกสาม ผมบูทใส่เลย ตรงนี้ต้องใช้บูทนิดหน่อยนะครับ โอเค ด้านหน้านี่น่าจะมีอีกสองชิ้นนะครับ นี่ไง ผมเจอแล้ว นี่ไง เออ แล้วก็ข้างหน้าอีกหนึ่งชิ้น ตรงนี้ เออ อย่าตกนะ อย่าตกนะ อย่าตก อย่าตก เอ้ย ชิ้นสุดท้าย อ่ะ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตก เกือบตก เย้ Merry Christmas นี่ได้รับแล้ว รถคริสต์มาสของผม เดี๋ยวกลับไปดูดีกว่า ไหนวะ เครื่อง นี่ไง โอ้ เออเครื่องกวางเรนเดียร์ทุกคนดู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 นี่ครับ เครื่องกวางเรนเดียร์ว่ะทุกคน โหหน้าตามันจิ้มลิ้มน่ารักมากเลยนะ หืม เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวเราต้องลองกันหน่อยนะครับว่าเครื่องเพียวๆของมันเนี่ยจะแรงหรือเปล่านะฮะหรือมันต้องใช้เลื่อนสเก็ตหรือเปล่าวะผมจะ รื้อมันทิ้งผมจะรื้อมันทิ้งเลย เออแกหมดหมดประโยชน์แล้วน้องเออ นี่เพราะว่าฉันมีนี่ไงกวางเรนเดียร์ เออเจอขี่ควางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์และฉันจะเป็นซานตาคลอสถังน้ำมัน โอเคเอาลองดิ เฮ้ย เอาได้ว่ะเออแต่ว่าจะเตี้ยนิดนึงนะครับโอ้โห โอ้ยรถซานตาคลอส โอ้โอ้ my goodness รถซานตาคลอสแม่งโคตรแรง
Oh shit.
โอ้ย ซานตาซิ่งเลยอ่าผมใส่ใส่ถังน้ำมันเพิ่มนะครับซานตาซิ่งโอ้ โหแซงแซงแข่งไหมน้องแข่งไหมน้องเอ้ยเออเออเออ โอ้แย่ผมติดว่ะ ใครมันจะมาสู้ซานต้าซิ่งได้วะ
ตอนหล่อ
วู้ซานต้าซิ่งเว้ย ซานต้าดีวะ นี่นี่โคตรแรงกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงวะเนี่ยโหหนึ่งร้อยสามสิบเออประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ G นะทุกคน ใช่ปะวะโอ้ร้อยสามสิบสี่ G นะทุกคนโอ้โหวิ่งร้อยสามสิบสี่ จี พี เอส นะครับหืมเราต้องเทียบกันแล้วแหละว่าไอตัวไก่งวงเอ่อบูชาพระเจ้ากับซานตาคลอสเนี่ยอะไรแรงกว่ากันนะครับเดี๋ยวลองลองลองเทียบดูนะเออเดี๋ยวผมจะเอาไก่งวงมามาลองใส่ดูอ่าลองครับผม three two one let's go โอ้ เหมือน เหมือนไอตัวนี้มันจะไม่แรงนะครับเออไก่ไก่งวงพระเจ้าไก่งวงพระเจ้ารู้สึกว่าจะช้ากว่านะครับเพราะว่าเจ้าตัว คริสต์มาสเนี่ยจะทำความเร็วได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับทุกคน แต่อันนี้คือทำความเร็วได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับสู้รถซานต้าซิ่งบ่ได้ตินี่โอ้ยสู้รถซานต้าซิ่งบ่ได้
Oh shit.
อ่ะลองอันนี้ครับทุกคนเครื่องคู่นะฮะลองดู เครื่องคู่ได้เท่าไหร่ ปั๊บ โอ้ ไม่ถึงร้อยครับน้องๆไม่ถึงร้อยฮะห้าสิบโหห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแม่งกากเกินเฮ้ยแต่เครื่องนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ
Oh shit.
ถ้าคลิปนี้ถึงเท่าไหร่ดีคลิปนี้ถึง สองหมื่น วิวเนี่ยผมจะมาจัดนะครับ นี่ เอาเอาเครื่องไหนดีหลังอย่างเรามันต้องสุดเลยป่ะเดี๋ยวเราจะต้องนี่จัดนี่เลยเครื่องทองคำเว้ยเออถ้าคลิปนี้ถึง สองหมื่น คนดูนะครับเดี๋ยวผมจะจัดเลยนี่เครื่องทองคำเว้ยเออ นี่ถ้าใครอยากดูก็ แชร์นะครับเออช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะ <laughs> three two one ไป อะไรครับจังหวะนี้ครับผมสาม สอง หนึ่งบินวู้ วู้ วู้ โอ้ โอ้โห เฮีย โคตรโหดโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสรุปว่าก็แรงนะครับทุกคนผมใช้ที่กระโดดเนี่ยวิ่งไปประมาณ สามร้อย จี นะ
Oh shit.
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูม้าทองคำนะเออก็ช่วยกันดันด้วยนะครับผมคลิปนี้ถึง สองหมื่น วิวนะครับผมจะจัดม้าทองมิวสิกนี่เครื่องนี้เลยนะครับผมเบิ่มๆคือลือน่ะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you again next time เด้อ goodbye จ้า